โอเคครับ หลังจากที่เราเรียนโจทย์ข้อ หนึ่ง ไปนะครับเราก็พบกับโจทย์ข้อที่ สอง นะครับ ในชีตของชีตของอาจารย์ชัญพันธ์นะครับ ก็ข้อที่ สอง นะครับ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่ามวลเหล็กเนี่ย สิบ กิโลกรัมนะครับ อยู่บนอยู่อยู่ข้างในนะครับของ สิบห้า กิโลเฟรมนะครับ ที่โชว์ดังรูปนะครับ โดยที่ทำมุม ยี่สิบ องศานะครับ ห้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์นะครับ คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ให้เราหาแรงดึงเชือก A และ B นะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ เวลาเนี้ยเราต้องสังเกตเห็นนะครับว่ากล่องเนี่ยกับตัวข้างในเนี่ยมันเคลื่อนที่ติดกันนะ เพราะฉะนั้นความเร่งของระบบเนี่ยต้องเท่ากับความเร่งของเฟรมและความเร่งของ ทรงกลมด้วยนะครับ ขั้นแรกผม isolate ระบบก่อนนะครับ ผม isolate ระบบคือผมเลือกเป็นระบบรวมนะครับ ระบบรวมก็คือในที่นี้ระบบรวมผมคือมีเฟรมกับ sphere นะครับ รวมไปเป็นอันเดียวนะครับ เขียนแกนอ้างอิงนะครับ โอเค แรงลงมาก็เป็น mg เก้าจุดแปดหนึ่ง นะครับ แรงขึ้นก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า นี่ไม่ใช่นิวตันนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า n เพราะว่า เอฟ เค ก็คือ mu kn นะครับ mu mu k คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า n นะครับ ส่วนแรง n นี่คือแรงตั้งฉากนะครับ ที่ชี้ขึ้นไปนะครับ ก็มาเริ่มจากแรง n ก่อน n เท่ากับ mg cos หรือใช้ cos หรือใช้ sin ก็อย่างที่ผมบอกนะเมื่อกี้อ่าสมมุตินี่มุม เจ็ดสิบ องศานะครับ เอียงลงมา ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้อง ยี่สิบ ด้วยใช้ cos นะครับก็เป็น mg cos หา n ออกมาได้นะครับ ต่อมานะครับก็แกน x เป็นศูนย์นะครับ เอ้ยไม่ใช่แกน y เนี่ยเป็นศูนย์เพราะว่ามันวัตถุเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้น แล้วก็ไม่ได้เคลื่อนที่ลงครับ มันต่อมาแกน x เนี่ยมีความเร่งนะครับ ก็เป็น sigma fx เท่ากับ ma ที่เราทำอย่างนี้ก่อนเราหาความเร่งของระบบ เพื่อที่ตอนหลังเราจะมาแยกแยกคิดของ sphere นะครับ โอเค ก็เป็นนี่นะครับ mg sin นะครับผมให้แกนอ้างอิงทางนี้เป็นบวกนะครับ ลบกับ mu kn นี่ n คือ สองร้อยสามสิบนั่นแทน มวลรวม ยี่สิบห้า a ได้ a ออกมาคือ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด หนึ่งจุดเก้าเจ็ดสาม เมตรต่อวิกำลังสองนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมทำการวิเคราะห์ของ sphere ต่อนะครับ sphere เนี่ยมีแรงอะไรบ้างอ่ะผมเขียนแกนอ้างอิงให้เรียบร้อยก็เขียนอ้างอิงจากระบบก็ได้นะครับ sphere เนี่ยมีมวลของมันคือ ทีนี้มวลอ่ะของ sphere คือ สิบ นะครับ สิบ กิโลกรัม สิบคูณเก้าจุดแปดหนึ่งนะครับ T เนี่ยก็คือ ที บี นะครับ ที เอ นะครับทำมุม สี่สิบห้า องศานะครับ ทีนี้ก็ง่ายละก็เหมือนเดิมเลยครับ sphere เนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับ ก็แกน y จะเป็นศูนย์แกน y มีอะไรบ้างก็เนี่ย ที เอ cos สี่สิบห้า ที บี sin สี่เอ้ย ที บี cos สี่สิบห้า เหมือนกัน ลบกับ mg นะครับ cos ยี่สิบอืม cos ยี่สิบแล้วก็ศูนย์แก้สมการสมการหนึ่งได้อย่างนี้นะครับ ต่อมาในสมการที่สองนะครับ ถ้าดูจากชีตของ อาอาจารย์ชัญพันธ์นะครับ ก็อาจจะเกิดการสับสนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเหมือนอาจารย์แกไม่ยังไม่ได้แทนขนาดหรือเปล่านะครับ ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราจะทำให้ตรงเนี่ยเราก็ดูนะครับ อย่างแกน x เนี่ย ที บี เนี่ยมันชี้จะแตกอ่ะมันจะชี้ไปตามแกนอ้างอิงนะก็เป็นบวก ส่วน ที เอ เนี่ยมันจะชี้ส่วนทางแกนอ้างอิงเราใส่ลบไปนะครับ เนี่ยแต่อย่างชีตเขาเหมือนยังไม่ได้แทนขนาดหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ทีนี้ M A สิบเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบก็สิบแตกมาทางนี้สิบแตกมาทางนี้ก็เป็นบวกก็เป็นบวกนะครับ ตามที่แกนอ้างอิงเท่ากับ M M ของ sphere คือ สิบ A ของระบบเท่ากัน หนึ่งจุดเก้าเจ็ดสาม นะครับ แก้สมการที่ สอง ด้วยความสัมพันธ์ว่า ที บี ลบ ที เอ เนี่ยคือลบ สิบเก้าจุดห้าหก นะครับ ทีนี้ผมก็กดเครื่องคิดเลขแก้สมการ สอง ตัวแปร สอง สมการนะครับ ก็ได้ออกมาเป็น ที เอ คือ เจ็ดสิบห้า นิวตันนะครับ แล้วก็ ที บี เนี่ยเป็นอ่า ห้าสิบห้าจุดสี่ นิวตันครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ